สวัสดีครับอยู่กับผม CopyGamer กับเอ้ยอย่าเข้ามา
อย่าเพิ่งยิงไอ้สัตว์
เอ้าเหรอ CopyGamer กับโอ้ย CopyGamer กับ ผมตอนนี้ผมตอนนี้ผมอยู่ในศึกโอ้ยช่วยด้วย
เราไปป้อน
นี่ ตาย เอ้ย จะยิงโดนไหมเนี่ย จะยิงโดนไหมเนี่ย โอ้ยชาตินี้ไม่โดนหรอกอ่ะ วิชานินจาโอ้ย วิชานินจาเอ้ย โอ้ยชาตินี้จะยิงโดนไหม อุ้ยพวกคนคนอื่นไปไหนกันหมดไม่รู้ โอ้ยลบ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 เออ
เสียไปเป็นน้
ธนู infinity เนาะ โอ้ย ตายจะวิ่งมาเหรอเขาเป็นนักธนูนะ ยิงรัวแม่งเลย เฮ้ย คาถา
ำดาบมันใช้ดาบ
น่ารู้แล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้ ตายไอ้ ไอ้ แต่เขาก็ยังไม่ตายอ่ะเออ ฟันยังไงก็ไม่โดนเนาะ เอเดอร์เกรเดอร์ ไอ้เหี้ย รู้ละจุดอ่อนอยู่ตรงนี้ โดนไหม <laughs> นักธนูก็อย่างนี้แหละ
เอาหมอบลงอีก
โอ้ยมันโดนว่ะ ไอ้ไก่อย่ามาเออ เอา โอ้ยจะโดนแล้วจะโดนแล้ว
น้ำไม่เป็นอะไรเลย มันมันใส่ชุดเกราะแบบเพิ่น มันเลยไม่เป็น
เขาก็เหมือนกัน
ลดนิดเดียว แล้วก็เกิดใหม่
ไอ้ ตายไอ้โดนหน้าเต็มเต็มโอ้ยโอ้ สโลแกน
<laughs> ยิงไอ้แกะหน่อย
ไอ้แกอย่ามาขวาง อย่ามาขวางแก
มันบอกว่าศึกอะไรวะ
ไอ้แกบอกว่าเฮ้ยไอ้แกบอกว่าเอ้ยมันอะไรของมันน่ะ อุ้ยอย่ามาเสือกไอ้ ออกไป ออกไป อ้าแกว่าโอ้ไม่ ตายสตน้ำเราคือพวกจักรวรรดิ ตาย ซะ
ก็ปีตายซะ
เอ้ยเอ้าไม่โดน เอ้ยเอ้าไม่มันโดนมันไม่โดนอ่ะ ได้ไงวะ
ฐานลบ
ต้องบุกแล้วเย้ ออนอะไรอ่ะแต่เอ้ย
อ่า อ่า อ่า
ฉันฉันต้องเอ้ย
เก่งนะดู
เก่งกระดูกเก่งกระดูกเอาอ่ะเอาอ่ะ
เก่งนะดูเว้ยเก่งนะดูเก่งนะดู
โอ้ยไอ้ดิจ้า ยิงบัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบัว
ทำชุดเกาะทำชุดเกาะทำชุดเกาะยิงแล้วไม่สะท้อนกลับเด้ทำได้ยัง
ได้แล้วเนี่ย
ไหน
ถ้าเขาถ้าเขาไม่มีเขาก็ตายแล้วป่านนี้โอ๊ย นี่นี่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นใช้เปิดไปเบิงเบิง เปิดไปไหมเบิง
อุ้ยต้นน้ำมันเป็นไอรอนเออ
มันเป็น
ไงพวกเอา
ล่าวัว
จะกระโดดเหรอ โดนว่ะ
ล่าวัวล่าวัวก็ปี
ไม่ล่าไม่ล่าเว้ย
เอาเลเวล
ตายต้นน้ำ โอ้ วิชาดิจ้าไอเอา มันหลบได้
อย่าไปใกล้มันมันเตรียมพร้อมอยู่
ไอวิชาดิจ้า ตาย
อย่าอย่าไปใกล้
ไอ้เหี้ย ยิงอย่างนี้เลยอะยิงอย่างนี้เลยเออ
ตาย
ตาย มึงอ่ะ มึงอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
วันนี้มันตายของแกไม่ใช่กู
ละ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนไอ้วัวออกไป ออกไปไอ้วัว เอ้ยตายเดี๋ยวมา
ให้มึงตั้งหลัก
ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อน เขาไม่ได้กากเขาจะไปเอาดาบ ฉันจะไปเอาดาบให้ได้ฉันจะไปเอาดาบ ดาบดาบ
แป๊บนึงขอขุดไม้ก่อนขอขุดไม้ก่อน
ไอหมูน้อย
เรียบร้อย
ขอขุดไม้ก่อนอย่าเพิ่งตีเขาเด้อ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาพวกสัตว์ที่มันบอกว่าเฮ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยตายซะ
ดาบเลเวลร้อย ทุกอย่าง
ตายซะ ผมไม่ตายว่ะ
ตายโอ้ยหมูน้อยโหดมาก
อุ้ย หมูไอหมูด้วย
ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
เอ้ยเฮ้ยเรามีดาบ ตายเรามี unbreaking เรียบร้อย บุกเลยเย้บาลจันบาลจันบาลจัน ไม่โดนโอ้ย
ก๊อปปี้มันเลงมันอยู่
เออ รู้แล้ว
ต้นน้ำมาเลยบางเลยจัน
มันมันไม่ใช่
กูเนี่ยแหละบางระจันของจริงเว้ย
เราคือพวกพม่า โอ้ย โอ้เอาวะเอาวะไอ้ศึกตอนนี้ครับพม่ากับบางระจัน
ทำไมไม่เอาดาบมาฟันกันเลยถ้าพระมหาบางระจันต้องใช้ดาบ
<laughs> ว่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องศึกให้หนู
ปืนใหญ่ไงปืนใหญ่
ปืนใหญ่ทำไมทำไมไม่เอา
พม่าพม่าพม่าต้องมีปืนใหญ่บางระจันไม่มีบางระจันมันมีอันนึงมันมีอันนึงแล้วมันก็พังไปแล้ว
มีดิ โดนยิงพั่วเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเด้ อืม ต้นน้ำมันไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไร เขาว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะตายหรอก อืมไม่เป็นเอ้า มันสะท้อนว่ะ เกาะสะท้อนเว้ย ไม่เป็นอะไรใช่ไหมโอ้ไม่ ไม่เป็นอะไร
ถ้ายิงโดน
โคตร
ใช่
ปุ๊บ
กากเลยมึงอ่ะ
มันก็มาโดน
นักขนุย นักขนูไม่มี ไม่มีวันตายหรอกไอ้ เอ้ย ตาย โอ้ เออแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะ โอ้ดีไง
ไปโจมตีด้านบน
No we go โอ้ยจะได้เข้าไปเนี่ย โอ้ยตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ปีไม่ตายเลยเลือดไม่ลด
อุ้ย ข้าพี่ดำ ออกไป ออกไป
ไอ้ควาย
ออกไป โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเออไม่เป็นไรเว้ยเอ้ยโดนเว้ย
เต็มหัว
เอ้ยเต็มหัว เต็มหัว เต็มหัวเอา
<laughs> หาบาป
เต็มหัวเอาอีกแล้วเต็มหัว
ไปแอบด้านหลัง
เต็มหัวบ่ เต็มหัวบ่
ก๊อปปี้วิ่งหนีวิ่งหนี
ไม่วิ่งเว้ย นักฮาโนนัก
มันลบชื่อออก แล้วก็วิ่งหนี
โอ้เอาบ่เอาบ่ บางละจันบางละโอ๊ยเกือบได้แล้ว
บ้าเลยจับ บ้าเลยจับ
ไอ้นี่มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไง
คนเทพไงรู้
ทำไมไม่กล้าออกไปวะ
เออว่ะ เป็นบางละจันบัว
เขามีฐานของเขาไง
บางระจันซุ่มยิงอยู่
แกเปิดหมอนเปล่าเนี่ย
ยิงแต่ธนู
แป๊บนึง อาจจะปิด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 โค้ง
เขาว่าเขาว่าสู้สู้เขานี้ไม่น่าจะจบหรอก ตอนนี้เขาก็อัดอยู่นะเนี่ยแปดนาทีแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับแปมให้เป็นเช้าก่อน
โอเค โอเค ฆ่ากันต่อไอ้
พี่บอกว่าข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อ ไอ้ไก่
ข้าจะหนีกัน
เจ้าไปห่วงเวลาไว้สิครับผม ผมหนีละเอา
<laughs> ไอ้ไก่
ไอ้ไก่บ้า ไม่รักเดียว
เกลียด เอา
น้อย
ไม่ต้องยิงหรอก
ไอ้บางละจัน บางละจัน ไอ้บางละจัน
คือพระจันทร์งามเด่น
น่ะคนเนี่ย
จริงต้องแต่จังยิงจริงต้องจืนด้วยปืน อะไร อะไร
ป๊อปปี้ขุดบล็อกมาสร้างห้อง
โอ้ยมันโดนว่ะ โดนได้ไงวะ
สร้างป้อม
ต้องไกล
ไม่มีบล็อกเว้ย
ขุดบล็อก
สร้างบล็อกกาแฟ
อ๋อนี่ไงมีบล็อกละ
ขุดบล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว กูมีป้อมเว้ย
หรือไม่ก็ขุดใต้ดิน
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ข้ารู้สึกถึงพลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮือฮือด่ามันเฮ้ยเขามา We get to
ดาบอะไรเนี่ย
the world
ดาบอะไรยูเร เนียม
where the sky to stay
ถือธนู
ตาย We get to the world วิชาหลบธนู
บอกว่าข้าไม่กลัว
หลบธนู วิชาหลบธนู
โดพ่วง
เอา อุ้ยออกแล้วเอ้ยเอ้
โอ้ ย ไฟไฟไฟ
ย ตายซะ
ตายซะก็ไม่ตายหรอกเว้ย
แกใช้เกาะอะไรวะเนี่ย ฟรีเกมจูเอาหันหันไปผิดทางวะไอ้ไก่ไอ้เจ้จัดการดิ ไปครับผมผมไม่มีดาบเอาอะไรเออดิ ไม่ห่วงเจ้านายเลย
ปี้ก็ปี้เดินหน้าสุดกำลังแล้วก็ฟันต่อไปเชื่อเขา
เดินหน้าสุดกำลังไอ้ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าไม่ตาย
มันจะฟันไม่โดน
ดาบพิฆาตเอ้า
เดินหน้าสุด
ใช้
เอ
กำลัง
ธนูยิงมันสิ
อ ขี้ขาดปะเนี่ยู
ธน
ไอ้
ขี้ขาด
ถ้ามีคนมาเล่นหลายๆคน
ธนูความ
ไอ้เอ้า
ได้ว่าเยอะกว่า
ขี้ขาด
อุ้ยเกือบเกือบฟันได้แล้ว
ไอ้ชา
ถ้ามี
ไอ้บอส
ไอ้ชา
คนเล่นหลายๆคน
เอา
เออถ้ามีคนเล่นหลายๆคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เสือก
ดีแล้วอ่ะ
เสือก
โอ้ อุ้ยอุ้ย
ลุยพ่อง
ก็พี่บอกว่าไม่มี
ฉัน
โทษโทษที่ต้นน้
ทางตายง่าย
ไอ้การต่อสู้เริ่มขึ้นดูเดือดแล้ว
นี่
การใช้ดาบเหมือนกัน
นี่คือดาบสายฟ้า ตีรัว
โอ้ยการต่อสู้ไม่น่าจะจบหรอกว่าป่ะเนี่ย เอ้ย
เอแม่งไม่เอาบอลลงไปเล่นข้างล่างว่ะ
ก็ปี้วิ่งหนี
เฮ้ย
จับได้ไหม
เชื่อเขา แล้วไปสร้างฐาน
ไอ้กูไม่น่าตายหรอกเนี่ยดูชุดก่อนดิ โอ้โหของกูจะพังแล้วอะของแก
ปัก
ไหนลองเปิดใหม่เบิ้ง
ดูดิของกูจะพังแล้ว
ไหน
ดูสิ ดูให้เต็มตาจะพังแล้ว
ไหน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 
ไหนไหน
จะพังห้อง
ข้าบอกว่า
มันก็ยิงธนูดิล่ะ
ยังไม่แป๊บนึงแป๊บนึงก็แป๊บ
เออให้เวลาก็ได้ไอ้เจ๊
ได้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 
จัดการ ไป
ดูใหม่ดิ ยัง
แล้วของแกล่ะ
เดี๋ยวเยอะเว้ยนี่ไง
โอ้เลอะว่ะ
อืมก็ปีมันโดนแต่ใช้ธนูยิงโจมตี
ไอ้ ตาย ตายไปข้างหนึ่งไป
ธนูอะไรเหรอ
ใช้วิชาหลบธนู
ไม่รู้เหมือนกัน เอา Unbreaking กับอะไรนี่แหละร้อยหนึ่ง
เชื่อเขา ใช้วิชาหลบธนู
โอ้ยดูชีดาบแล้ว
หมาบุก
ว้า
ดาบ Unbreaking เดียว
รีกัน
เขาจะเอาไอ้ก่อมันแตกใครก่อแตกแพ้
เหรอ
ฆ่ามันเลย
ของเกมมันก่อไม่แตกสักทีก่ออะไรก็ไม่รู้
ก็ก็ปีนไม่ฟันมันไง
คนฟันได้น้อยนิดกับเขาบ้า
ก๊อปปี้
ไอ้เจ้จัดการ
กลูไม่จัดการให้มึงหรอก
อืม จบแล้วนะครับสวัสดี แค่นี้ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์นะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ